มาแล้วครับพี่น้องครับ ลูกสาวลาพ่อโจ เราบรรดายูทูบเบอร์ทั่วทั้งสารทิศตอนนี้
โอ้สวัสดีครับผู้จัดการครับ
มารออยู่ที่หน้าเต็นท์อุ๋งอิ๋งทั้งหมดแล้วนะครับ
ไม่ต้อง
อันนี้มาจากจังหวัดไหนครับแนะนำตัวนะครับ
โอ้ผมมาจากสุรินทร์ครับ
อ๋อชื่อช่องยังครับ
ซื้อซอง CB Official ครับฝาก
เสียบี้ Official จากจังหวัดสุรินทร์
พี่ฝากน้องกด ติดตามไปเด้อส่องเล็กๆน้อยๆคนติดตามมาถึงแสน
อันนี้เสียยังครับ
นี่มาจากโค้งเจียมอุบลครับ
ของเจียมอุบล
การชัยลำเพลิน Official ครับ
เราการชัยลำเพลิน Official
ขอฝากหน่อยด้วยครับ
ยูทูบเบอร์ผู้นี้
อัน
จากจังหวัดไหนครับเนี่ย
ยโสธรค่ะ
ยโสธร
ยโสธร
ซื้อยังก่อซื้อช่อง
ปอมแปมลำเพลิน Official นะคะฝากด้วยนะคะ
ปอมแปมลำเพลิน Official อันนี้มาจากจังหวัดไหนครับผม
มาจากชัยภูมิครับ
โอ้มาจากชัยภูมิเนาะ
ครับผม
โอ
มาจากชัยภูมิ
้ อำเภอยังก่อ
อำเภอบ้านจตุรัส
ชัยภูมิชัยภูมิชัยภูมิ
แม่น
ชัยภูมิอันนี้บ่ต้องบอกซื้อกับฮู้ดอก
<laughs> ฝากเนี่ยพี่น้องครับผู้ใดว่า
อันนี้
มาจากสารคามจ้า
มาจากสารคาม
มาจากสารคามจ้า
อำเภอไหนก่อนครับผม
อำเภอบุงลิงจ้ามาตะบุงจ้า
อันนี้มัตตโลบุรีบ่ครับ
ฮะ
มัตตโลบุรีบ่
ใช่
อีหยังอ่ะ
มันยังผู้จัดการอะไรคะผู้จัดการคะ
มา
อ้าวกีฬาก็ยังขนลุก
มันเป็นตลอด
ตั้งใจจุดธูปแท้โอ้โอ้จุดธูปแล้วครับพี่หมอนโอ้ยคือหลายแต่ทางนั้นว่าไปทางนี้สักก่อนดอกครับพี่น้องครับบวกน้ำกับเหม็นเหม็นมาแม่ไอ้มาแม่
นั่นแหละเศร้าแล้วเส้นว่า ฮอดมือเป็นไดพอยิง นายอดก่อนพี่ก็
พ่อมันมีเรื่องไม่ก้องมารถพ่ออีกแล้วนะ
ที่แหละคันออกงานออกการเจ้าภาพไปอีมีประมาณนี้ นี่ พัน
ลาไหว้พระครับ กิจวัตรประจำวัน
พ่อโจไปใส่จ้ะ
ไปนอนไซบ่นี่ ไปนอนไซบ่นี่ ไปนอนไหนวะเนี่ย แล้วก็บ่ไกลเนาะ ง่วงง่วงเนี่ยแต่กินยา
มาแล้วครับมาแล้ว
หมานหมานปัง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 ลูกปังปังปังโอ้ แต่กะจีไหม
ให้อ่านมาเดี๋ยว
มื้อนี้อยู่อำเภอบางละจันครับจังหวัดสิงห์บุรีครับพี่น้องครับ โอ้ โอ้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  โอ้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 ยมาห่าวแท้เนาะ
มันติด
แต่ว่าเมื่อนี่เขาลอง ถวายเสียงอยู่วัด วัดสากำแพงใหญ่นะแม่ แบบขนลุกเลยเด้ถามไปเดียว เพลงนี้น่ะ เมื่อที่ลองถวายเสียงน่ะลองสดน่ะ ขนลุกเลย
ทั้งแน่นท้องอยู่ พี่หมอนเตรียมไม่เหรอครับ